ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้อยู่ผมพี่สโมนะผมนะวันนี้เราก็จะมาพูดอะไรกันหน่อยนะทุกคนนะเรื่อง map King Legacy นะทุกคนนะแต่ว่านะผมนะการที่ผมพูดแบบนี้เนี่ยมันอาจจะมีอะไรบางอย่างอยู่ในคลิปนะทุกคนนะก็ฝากติดตามไปด้วยแล้วกัน เพราะว่าสิ่งที่ผมพูดนี้เป็นเพียงแค่ความคิดส่วนตัวของผมเองนะทุกคนนะคือบางคนคิดไม่เหมือนผม ผมก็เข้าใจแหละคือเราไม่ได้แบบเหมือนกันไงคือนี่คือความคิดของผมที่ผมเล่น King Legacy มาตั้งแต่เกมเปิด จนอัปเดต เก้า ทุกคนนะจนอัปเดตที่นี่แล้วแหละเออผมจะมาบอกว่าเออมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะทุกคนนะโอเคมาก็คือเริ่มกันเลยแล้วกันนะผมนะตอนนี้ผมก็อยู่ใน map เรียบร้อยแล้วทุกคนนะก็พูดอย่างแรกเลยคือมันเป็น map พี วี พี หรือว่าเป็น map แนว Survival เอาตัวรอดเหรอมันก็ประมาณนั้นแหละทุกคนนะก็คือมีฟาร์มเวลด้วย ก็ถือว่าเป็น map ที่ดีนะผมนะเป็น map ของคนไทยผมติดตามตั้งแต่พี่เบคแกแบบพี่เบคบอยแกอยู่แบบโอ้โหแกทำคนเดียวมั้งสมัยนั้นคือไม่แน่ใจเหมือนกันนะนะผมนะผมก็เลยแบบเออเล่นมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยคือสมัยก่อนเนี่ยมันสนุกมากครับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมบอกเลยผมไปฟาร์มผมผมเล่นตั้งแต่แรกผมฟาร์มดาบเนี่ยดาบไหนแล้ววะดาบก็คือเป็นเป็นดาบที่แบบบอท drop จากบอสแรกอะทุกคนนี่เออไอดาบที่มันเป็นบอสแบบเออเมียสโมเกอร์อะ <laughs> ลูกน้องสโมเกอร์เออที่มันผู้หญิงอะ เออนะผมเนี่ยผมก็เล่นตั้งแต่แบบโอ้โหผมผมบอกเลยว่ามันมันเป็นมันเป็นสิ่งแรกที่ผมชอบก็คือ บอลง่ายๆ drop ของแบบไม่จำเป็นต้อง rare แต่มันคือ คือเราอยากทำมันอะเราอยากตีมันเพื่อให้มัน drop อะเออประมาณนั้นนะผมนะอะก็ผมเล่นไปเรื่อยๆสมัยนั้นคือผมมีดิสแบบ Discord มีน้องๆติดตามเยอะแล้วเป็นแบบตอนนั้นคือบูมเรื่องการ stream ด้วย stream คือคนดูมาดูอยู่แล้วก็แบบ ก็ดูช่วยกันลงดันไงเออแบบสมัยก่อนคือถ้าเราลงดันกันเยอะเนี่ยมอนแม่งเลือดยิ่งเยอะทุกคนกว่าจะลงเสร็จทีนึงก็ เป็นวันนะผมนะโอ้สมัยก่อนนี่ผลมังกรอะไรเงี้ยแบบโคตรบูมเลยทุกคนนะแบบไม่มี map อื่นเขาทำกันใช่ map อื่นเขาทำกันน้อยมากเลยผลมังกรเนี่ยเป็น map นี้แรกๆเลยที่ทำผลมังกรนะผมนะเออและมีลูฟี่ด้วยอะไรที่มันแบบไม่เหมือน map อื่นมัน Blox Fruits อ่ะผมขอพูดแบบ Blox Fruits เลย คือพัฒนาเนี่ยเขาเขาเรียกว่าก้าวกระโดดอ่ะก้าวกระโดดได้ดีมากคืออ่ะอันนั้นก็ว่าไปเรื่อง Blox Fruits ส่วน King Legacy นี่ทุกคนนะพออัปเดตอะไรมาเยอะๆเนี่ยมันเหมือนกับแบบพอเราเราเล่นถึงอัปเดตเก้าเนี่ย คือคนเราอ่ะมันอยู่จุดๆหนึ่งมันก็เบื่อ ก็คืออ่ะเด็กรุ่นใหม่ผมไม่รู้ว่าเบื่อหรือเปล่าแต่สำหรับผมผมเบื่อ ผมเข้ามาเล่นเนี่ยดูดิผมเข้ามาอัปเดตตั้งนานละดูดิผมยังไม่ได้ฟาร์มเลยผมเข้าปุ๊บใส่โค้ดสุ่มแค่นั้นแล้วก็ออก คือตอนนี้ผู้เล่นยังอยู่หมื่นกว่าก็ถือว่าเยอะนะครับเยอะมากเยอะมากเลยสำหรับแบบ map บาง map เนี่ยทุกคนนะเออเหมือนกับ map Blox Fruits เนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่แสนกว่าใช่ก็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 เยอะของเขาแหละ แต่ถ้าเทียบกับสมัยก่อนกับสมัยนี้นะผมบอกเลยว่าเหมือนทุกๆการอัปเดตเนี่ย ผมสังเกตเลยทุกๆ map ทุก ๆ การอัปเดตของเขาเนี่ยคนจะเข้าไปเยอะมากคือประมาณเกือบแสน King Legacy นี่เหยียบแสนมาแล้วนะทุกคนนะ คือผมบอกเลยว่าเหยียบมาเรียบร้อยแล้ว ก็ทุกครั้งอัปเดตปุ๊บทำปุ๊บโอ้โหน้องนิดผมเนี่ยวันเดียวทุกอย่างได้หมด ทุกอย่างคือเสร็จหมด อีเวนท์ที่ผมพยายามทำมากที่สุดคืออีเวนต์ทำดาบฟีนิกซ์ทุกคน นี่ ดาบปืนฟีนิกซ์เนี่ยคือมันเป็นปืนที่แบบต้องใช้พวกของเยอะมากเลยไงสมัยก่อนนะคือแบบโหกว่าจะหาของนี่ต้องคือผมไป ยังไงไปไปไปหาของ trade กันยับเลยทุกคนเนาะหาหางไฮร่าไป trade เพื่อเอา orb อะไรที่มันแบบ drop drop ยากมาก ครับผมนะจนถึงสมัยนี้สมัยนี้คือเขามีการันตี drop แล้วใช่ไหมเออเขามีการันตี drop แล้วเนี่ย ลงไปในลงดันเนี่ยเหมือนลงดันในนี้ใช่ไหมเขาก็จะมีการันตี drop พวกแบบเออต้องไปตกปลาเพื่อมาแบบเอาเอาปลาเนี่ยไปหารเป็นเปอร์เซ็นต์ drop ใช่ประมาณนั้นนะทุกคนนะเออก็ก็ถือว่าเป็น rate ที่แบบทำให้ทุกคนเนี่ยได้ของที่อยากได้กันไม่ต้องแบบเล่นเป็นวันแล้วยังไม่ drop หาอะไรเลย <laughs> นะผมนะสมัยก่อนเนี่ยเกราะปูใช่เกราะปูมีค่ามากที่สุดในเกมแล้วมั้งผมจำได้เลย นะผมนะที่ trade ได้นะสำหรับ trade ได้นะผมนะส่วนอันที่แบบอันที่ trade ไม่ได้ก็เนี่ยมีดใบมีดคริสต์มาสนะทุกคนใครมีบ้าง <laughs> ใครมีบ้างทุกคนใบมีดคริสต์มาสเนี่ยบอกบอกบอกกันได้นะทุกคนนะเออเพราะมันเป็น item ที่แบบคืออยู่ในยุคกลางๆยุคกลางของ King Legacy เลยก็ว่าได้นะทุกคนนะอ่าก็เรื่องต่อไปทุกคนเรื่องผลปีศาจอะเรื่องเรื่องอาวุธอะไรอย่างงี้ผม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 พูดพอแล้วเพราะบางอันผมก็ไม่ได้ครอบครองผมไม่ได้มีมัน บางอันผมก็ไม่ได้ตี drop เองผมก็ไป trade มาเอออ่าเรื่องอาวุธเนี่ยก็โอเคทุกคนอาวุธอะไรเงี้ย skill อะไรเงี้ยสวยมากเลยนะทุกคนนะเออส่วนผลปีศาจอะผลแรกที่ผมอยากพูดคือผล ผลสั่น คือผมไม่รู้นะว่ามันเขาอ้างเรื่องลิขสิทธิ์หรือว่าโดนลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่าเขาเลยเอาเสียงออกไปอะดูดิ คือคือผมถามหน่อยว่าคุณผู้ชมชอบเสียงนี้ไหมอะอันนี้สำหรับผมนะผมอ่ะก็ก็เล่นได้แต่ไม่ได้ถือว่าชอบก็คืออยู่กลางๆอ่ะขอพูดกลางๆแล้วไม่ได้แย่ไม่ได้แย่คือเสียงมันก็ยังสวยสวยงามเสียงแบบดูเป็น นิดนึงอ่าดูเป็นหนวดขาวไงแต่แต่เสียงที่ผมชอบที่สุดคือยุคแรกเลยแบบ คือผมมาเล่น King Legacy เพราะผมมันมีสิ่งที่ผมชอบไงก็คือผลสั่นผลสั่นสะเทือนเนี่ยคือผมเข้า King Legacy ผมถามหาผลสั่นเลย ผมไม่ได้ถามหาผลมังกรผมไม่ได้ถามหาผลที่มันระดับสูงฟาร์มง่ายผมเล่นผลสั่นครับ คือผมชอบมากความชอบส่วนตัวไงผมบอกไปแล้วก็คือเนี่ยเหมือนกับทุก skill มันจะมี skill แบบทุบอย่างเงี้ยสมัยก่อนใช่ไหมเดี๋ยวผมไม่ไม่รู้จะหาภาพมันไหนเดี๋ยวผมขออนุญาตอ้างอิงของช่องคนอื่นแล้วกันมันจะมี skill ทุบอย่างเงี้ยปึ้ง แล้วเสียงมันจะแบบเหมือนในอนิเมะเลยแบบแบบกระจกแตกแบบร้าวอ่ะเออมันมันมันเท่มากเลยนะเว้ยนะสมัยก่อนอ่ะแม้แบบเอฟเฟกต์มันจะยังไงยังไงแบบ skill กากอะไรก็ตามแต่มันเท่มากเลยสำหรับผมอ่ะ นะผมนะผมมันเท่มากผมชอบเสียงเสียงเสียงในยุคสมัยก่อนมากมัน มันสนุกอ่ะมันฟังแล้วแบบอุ้ยเท่ออกเป็นแบบหนวดขาวไงเออมันเท่มากเลยเว้ยนั่นแหละครับผมนะจนแบบมีแบบเอ่อ จี พี โอ จี พี โอ เปิดแบบแบบ จี พี โอ รู้จักใช่ไหม Grand Peace Auto Way ไม่ใช่ <laughs> ที่อ่า Grand Grand Peace เอ่อ Grand Peace ออนไลน์ป่ะไม่รู้ผมจำไม่ได้ จี พี โอ Grand Peace ออนไลน์ใช่ใช่ใช่น่าจะใช่แบบนี้แหละเออ ไม่ได้เล่นแล้วตอนนี้ก็ผมสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นผลผลที่มีค่าที่สุดใน map นั้นก็คือผลฟีนิกซ์ราคาแพงมาก น้องผมได้มาเอ็นเวนได้มาปุ๊บ ผมขอเลยน้องกินได้ไหมราคาแม่งเป็นพัน ราคาพันกว่าครับผมผลนั้นราคาจริงๆอ่ะ แต่ผมไม่รู้ไงตอนนั้นด้วยความที่แบบเอ้ยมันระดับ mythic อะไรวะ อ่ะผมกินเลย แล้วพอแบบกินได้สักพักหนึ่งผมเลเวลน้อยแล้วไปฟาร์มโอ้ยอยากรีเลยจนมันมีผลตันอัปเดตเข้ามาผมหาทุกวิถีทาง สมัยนั้นผลสั่นราคาพันกว่าเหมือนกันทุกทุกส่วนมากผลใหม่อะราคาจะสูงมากนะใน จี พี โอ อ่ะอืม แต่มันก็เกิดแบบเหมือนกับตลาดนั่นแหละเออคือพอเรามีการเทรดอะไรเงี้ยก็ตลาดพังทันทีเลยทุกคนนะ <laughs> ก็จากราคาสูงเหมือนเราเอาผลน้ำแข็งไปแลกผลสั่นได้เลยคือผลน้ำแข็งมันโหดกว่าผลสั่นอยู่แล้ว เพื่อนผมก็เลยเอาไปแลกมาให้ผมผมกินฟินมากคือผลสั่นอะไรที่มันแบบอ้างอิงจากแบบเสียงอนิเมะอะผมไม่ชอบผมฟินมากเลยเว้ยแบบพอเราใช้แล้วมันรู้สึกแบบ แกรกๆอะเออเหมือนเหมือนกับ Blox Fruits อะไรเงี้ยมันจะเป็นเสียงระเบิดอะไรเงี้ยมันก็จะแบบไม่ไม่เฉยๆแต่ก็ยังโอเคอยู่ยังใช้ได้เงี้ยอันนี้ก็ทำดีเหมือนกันนะทุกคนนะดูดูบาง skill skill set อย่างเงี้ย เห็นนะมันก็สวยนะผมไม่ได้บอกว่าไม่สวยผมมันสวยนะดูดิเห็นนะมีเสียงจกแตกนิดนึง มันจะตุ้มมันจะตุ้มเออ เห็นนะคือเนี่ย skill V อย่างเงี้ยมันมันควรจะมี skill แบบแกรกๆเหมือนอนิเมะแบบแกรกๆไม่รู้อ่ะอันนี้อาจจะเป็นลิขสิทธิ์ก็ได้ผมก็ไม่ได้ว่าแต่ก็โอเคทำดีแล้วแหละแต่ผมก็ยังแบบไม่ได้ชอบเท่าไหร่อ่ะ ส่วนแบบเรื่องผลเนี่ยผมว่าผลทุกผลเนี่ยมันดีผมไม่ได้เอามารีวิวทุกผลผมไม่ได้คลิปมารีวิวนะเว้ย เออเนี่ยเหมือนผลทองอะไรเงี้ยผลทองผลผลปีศาจทองผมก็ชอบเหมือนกันผลรูมเนี่ยเมื่อไหร่จะ rework ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนนะผมก็รออยู่นะเออ ผลรูมเนี่ย ผลโอเปโอเปนะทุกคนนะผมไม่มีซะด้วยไงเออไม่รู้ดิไม่มีใช่ไหม อ่าแต่ผลอ่าเขาน่าจะอัปเดตต่อไปผมก็หวังอยู่นะเอออ่ะก็พอหมดผลทองแล้วเรื่อง เรื่องวัตถุดิบทุกคนวัตถุดิบเนี่ยวัตถุดิบมันใช้เยอะมากเลยผมเข้าใจแหละเกมสมัยนี้น่าจะต้องแบบพลิกแพลงไงแบบบางทีเราก็อยากให้คนเล่นเนี่ยอยู่อยู่กับ map นี้นานๆแบบ เออเหมือนกับ map map สมัยนี้มันเน้นเน้น เอ เอฟ เค กันอะทุกคนเข้าใจว่าแบบเหมือนกับ All Star แบบพวก Tower Defense อะมันจะเน้น เอ เอฟ เค กันอ่าเหมือนกับ map สมัยนี้ก็มัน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 เน้นอะไรมันเน้นฟาร์มกันเออใช่มันต้องฟาร์มก่อนถึงเก่งอะมันไม่เหมือนเมื่อ Battleground ที่แบบเออเข้าไปสู้ปะปะปะเบื่อก็ออกแค่นั้นมันไม่เหมือนกันอืม คือถ้าอยากจะแบบก็เหมือนกับหน้างานนะทุกคนก็เหมือนกับแบบเนี่ยมันมันมันดีนะผมนะ King Legacy มันก็เหมือนหน้าหน้าร้านค้า พอเราเข้าร้านค้าไปปุ๊บเราก็อยากมีลูกค้าประจำใช่ไหมเออทุกคนแหละก็อยากแบบเอ้ยตื่นเช้ามาเข้าไปฟาร์มดีกว่าอย่างเงี้ยอ่าเขาเรียกว่าลูกค้าประจำเลยคือแบบอุ้ยทุกทุกเช้าทุกเช้าก็จะผมว่ามี King Legacy มีอยู่แล้วหมื่นห้ามันจะมันมันไม่มีได้ไงผมว่ามันต้องมีเว้ย นะครับผมนะก็ประมาณนี้เรื่องสิ่งของนะทุกคนนะก็ฟาร์มกันลืมเลยแหละบางอย่างแม่งต้องใช้แบบโอ้โหเหมือนกับอีโวผลทีนึงก็ต้องใช้ gem เป็นพันเป็นหมื่นนะทุกคนนะโอ้มันก็ต้องใช้เยอะอยู่แล้วนะคนปกตินะครับผมนะก็ ถ้าจะให้พูดว่าแบบนี้ในอนาคตเนี่ยยังอยู่รอดไหมหรอ คือ ผมว่านะ รอดแต่จะไม่สุด ก็คือมันก็จะคล้ายๆกับ Blox Fruits ก็คือ Blox Fruits ตอนนี้คือผมไม่เห็นนะการแบบอัปเดตเขาอาจจะอัปเดตอยู่แต่แบบ ผมไม่รู้ว่าเขาจะเพิ่มอะไรมาแล้วอ่ะคือน่าจะเป็นอีเวนต์อีเวนต์อะไรอีกอ่ะคืออีเวนต์ก็ผ่านมาเป็นปีแล้วแบบ อีเวนต์ซ้ำๆอ่ะเขาก็เอามารีเอามารีใช่ไหมส่วน King Legacy เนี่ยผมว่านะไปรอด แต่อาจจะแบบ มันก็รอดแบบรอดแบบจางๆอ่ะเออผมจะพูดว่าไงดีมันมันจะไม่ได้มันจะไม่มันอะรอดอยู่แล้วแต่จะรอดแบบจางๆก็คือแบบ มันจะอัปเดตอะไรให้คนเล่นอีกผมอยากรู้แค่นั้นแหละคือจะเอาอีเวนต์อะไรมาให้คนเล่นขนาดฮาโลวีนอ่ะผมยังขี้เกียจเข้ามาทำอ่ะคือดูดิทุกคนผมผมไม่รู้เดี๋ยววัยของผมไงผมอายุยี่สิบกว่าๆละ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันอ่ะวัยผมมันขี้เกียจเข้ามานั่งตีแล้วอ่ะคือเราต้องมานั่งเสกบอสอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้ผมบอกนะคลิปนี้ผมเตือนหลายรอบว่านี่คือความเห็นส่วนตัวของผมนะเว้ยคือใครที่มีความเห็นต่างจากผมคอมเมนต์ได้เลยว่าเออมันควรอย่างไงยังไงอัปเดตนี้ควรจะทำยังไงต่ออัปเดตหน้าควรยังไงทำยังไงไม่ให้คนเล่นเบื่อประมาณนั้นทุกคนแต่สำหรับผมเนี่ยผม น่าจะ แบบ next gen แล้วผมน่าจะไม่ได้แบบไปเล่นเหมือนสมัยก่อนที่แบบยอมหาแบบรีเซิร์ฟหาบอสเออตีไฮดราอะไรเงี้ยผมไม่ใช่ละมันมันมันไม่ใช่แล้วเว้ย คือมันไม่ใช่ผมแล้วตอนนี้นะผมนะก็ฝากไว้ด้วยนะ ฝากไว้ด้วยนะผมนะก็เกมดีมีคุณภาพนะผมนะแต่สำหรับผมมันเฉยๆแล้วแหละครับ คือตอนนี้ถ้าผมอยากจะกลับมาเล่นอะ Roblox อะ ผมก็น่าจะหา map ทั่วไปที่แบบเล่นแล้วแบบมันก็มีอะไรใหม่ๆใช่ไหมทุกคนก็ต้องหาอะไรใหม่ๆใครจะแบบ แบบมาเล่นแบบแบบจำเจไม่รออายุเยอะแล้วอ่ะเราต้องหาอะไรที่มันแบบแปลกๆใหม่ๆใช่ไหมทุกคนเออเหมือนคลิปที่ผมลงไปล่าสุดไอคลิปขุดทองอ่ะ มันก็สนุกสนุกนะมันได้ลุ้นไงเออมันก็มีความแบบ unique ของมันเองไงเหมือนแบบตกปลาผมก็รู้ว่ามันเหมือนแบบตกปลาเว้ยแต่มัน ผมไม่รู้ว่าอีกกี่นั้นมันจะจะจะน่าเบื่อเออเหมือนแบบปลูกผักด้วยเออแบบปลูกผักเนี่ยผมฝากไว้เลยผมเล่นแล้วผมก็ยังงงอยู่เหมือนเดิมเลยว่ามันนี้มันทำยังไงวะผมไม่เข้าใจ mechanic เกมเออ ก็เดี๋ยวลองไปเล่นดูแต่ตอนนี้เห็นว่ามันเฟ้อแล้วมันเริ่มเฟ้อแล้วทุกคนนะเออก็เข้าใจแหละบางทีคนเรามันรีบไง <laughs> รีบเกิน <laughs> นะครับผมโอเค ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันคลิปนี้สั้นๆทุกคนไม่ได้ไม่ได้พูดยืดยาวอะไรมากอาจจะไม่ตัดเลยก็ได้คลิปนี้ไม่น่าตัดอ่ะคือลงทั้งดุ้นเลยเออไม่รู้จะตัดอะไรไงมันอาจจะมีขึ้นรูปนิดนึงนะผมเออก็ฝากไว้ King Legacy ผมยังเล่นเกมคุณอยู่นะแต่ไม่ได้เล่นบ่อยนะผมนะก็พยายามอัปเดตหน้าฝากผลรอด้วย <laughs> ผลรอ rework ก็ได้หรืออ่าอะไรก็ได้ที่มันแบบ ดูดีกว่านี้หน่อยอ่ะมันมันก็ดีแหละแต่มันแบบมันก็อ่ะโอเคก็สวยก็ก็ damage มันก็ พี วี พี ได้เออส่วนเรื่อง พี วี พี แบบนี้นะผมว่ามันแปลกๆไป มันแบบ ไม่รู้สิคือเรื่อง orb อะไรเงี้ยเรื่องแบบพลัง passive อะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้บางอย่างมันโกงเกินนะก็ พยายามดูด้วยนะผมนะสมดุลเหมือน Blox Fruits อะไรเงี้ยบางทีเราก็ต้องหนีหนียังหนีได้อยู่นะแบบนี้ก็เหมือนพลังเนี่ยผมก็มีอันนี้แต่ มันใช้อะไรไม่ได้เลยอ่ะก็เข้าใจแหละถ้าใช้ได้ก็โกงเกิน <laughs> นะผม ก็เรื่องดาบเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็เออก็พูดไปแล้วเรื่องผลปีศาจก็พูดไปแล้วนะทุกคนนะเออก็ผลใหม่ก็ดีอยู่ละเออผลรอวี ผลรอเอาไว้ก็สวยนะผมนะก็เอาไปลองไปหากันรีวิวนะผมนะเออ เออและอีกผลหนึ่งที่ผมอยากฝากก็ผลทองโอ้ยผลทองนี่พี่ ผมชอบมากเลยนะเกนเตโซโรเนี่ยแบบผมเดี๋ยวผมเอามาให้ดูไป นี่ครับผมเกนเตโซโลนี่ผมมี figure ด้วยนะ ดูดิ ผมมี figure ผมชอบตัวละครนี้นะในในใน The Movie ทุก The Movie ผมชอบตัวละครนี้ที่สุดละ คือผมเป็นคนที่ชอบสีเหลืองผมทองผมชอบอะไรที่แบบทองทองไงเออผมก็เลยแบบอุ้ยก็เลยชอบตัวนี้มากใน The Movie นะแต่ว่าถ้าตัวหลักๆเนี่ยผมก็น่าจะชอบหนวดดำแล้วแหละเออผมว่าอัปเดตหน้าหวังนะ หวังอาจจะมีแบบผลสองผลไงหนวดดำกับโลอย่างเงี้ยเออเออไม่ใช่หนวดดำกับหนวดดำกับผลสั่นมาใช้พลังด้วยกันไงเอออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ในอัปเดตหน้าผมนะก็พยายามอัปเดตให้แบบเขาเรียกว่าอะไรคือโลกหมุนเราก็ต้องหมุนตามโลกนะทุกคนนะเพราะว่าเพราะว่าแบบสมัยนี้คือเหมือนกับแบบฟุต ฟุต Battleground อ่ะเห็นปะเหมือนกับ กราฟมันไม่มีผลปีศาจแต่มันแบบทำยังไงให้ได้แบบใช้พลังของกราฟด้วยการสร้างผลปีศาจของกราฟขึ้นมานะ เนี่ยเขาเรียกว่าหมุนตามโลกทุกคนก็คือแบบคือคนเขาคิดอะไรอยู่เขาก็เลยทำตามที่เขาคิดนะทุกคนนะเออประมาณนี้อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะเราเอาไปคิดดูนะทุกคนนะก็ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็บางคนก็ไอ้พี่พูดอะไรของพี่เนี่ยพี่ผมไม่เห็นไม่ผมไม่ถูกใจผม dislike ดีกว่าก็แล้วแต่คุณนะเพราะว่าผมเนี่ยมาพูดในฐานะผู้เล่นคนคนหนึ่งนะทุกคนที่นั่งอยู่หลังหน้าจอคอม ทุกคนก็น่าจะนั่งหน้าหลังหน้าจอคอมเหมือนผมก็เลยออกมาพูดใช้ช่อง YouTube เล็กๆนิดเดียวของผมเนี่ยออกมาพูดว่าเออ แบบเนี่ยมันก็ประมาณนี้นะเออไม่รู้มีใครคิดเหมือนผมหรือเปล่านะทุกคนนะก็บางบางอย่างก็อยากจะ ให้มันพัฒนาขึ้นนิดนึงนะทุกคนนะก็ดีแล้วแหละแต่ถ้าไม่พัฒนาก็ดีก็เล่นได้ก็ทุกคนก็ยังเล่นได้ผู้เล่นผู้เล่นก็ยังอยากหลักหมื่นเหมือนเดิมใช่ไหมอ่าก็ไม่รู้มันจะน้อยลงหรือเพิ่มขึ้นก็แล้วแต่คนพัฒนานะทุกคนนะผมก็ขอบคุณนะผมนะที่สร้างแบบดีๆมาให้ผมเล่นนะทุกคนนะก็ผมผมขอบคุณมากเป็นเป็นมันเป็นประสบการณ์ดีๆอ่ะคือสมัยก่อนผมเล่นในแบบเนี้ย เข้าปุ๊บลงดันลงดันเอา gem มาสุ่มมาสุ่มมาลงดันลงดันอย่างนี้วนเวียนวนเวียนก็สนุกอ่ะมันสนุกที่ได้เล่นกับเพื่อนมันสนุกที่ได้ เอ เอฟ เค ฟาร์มมันสนุกที่แบบ เออได้มีจุด bug ในการฟาร์มมันจะมีพวกจุดแบบเราใช้ผลตรงนี้ปุ๊บมอนขึ้นมาไม่ได้เราก็ใช้อ่ะมันสนุกเลยแค่นั้นก็สนุกอ่ะเออ นะผมนะตอนนี้แต่ความรู้สึกเนี่ยมันไอไอไอด้วยความรู้สึกอ่ะมันมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะดิ คือสมัยนี้ผมคิดว่ามันมันเหมือนโลกสองอ่ะน่าจะเป็นเพราะโลกสองแล้วมั้งที่มันแบบ มันมันมีอะไรให้ทำน้อยคือเราพอเราฟาร์มเสร็จแล้วไงเราก็ต้องไปหาของพอหาของแล้วก็เอามา พี วี พี แค่นั้นครับผมมันก็มีอยู่แค่นั้นนะผมหาคอนเทนต์ในเกมได้นะทุกคนโอเคก็ ฝากพี่เบคด้วยนะผมว่าขอบคุณพี่เบคบอยด้วยที่สร้างแบบดีๆอย่างนี้มาให้ผมเล่นนะผมขอบคุณอีกรอบเลยขอบคุณจริงๆนะผมโอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นี่ก่อนนะทุกคนนะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนนะเออแล้วก็อย่าลืมมากดไลค์แบบนี้ด้วยนะทุกคนนะกดไลค์กดดาวกดทุกอย่าง support แบบนี้ด้วยถ้าเขาบอกว่าเออ เห็นว่าแบบนี้มีแบบคนกดไลค์เยอะๆอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบมาอันนู้นก็ได้เป็นเราก็เป็นแบบผีเสื้อตัวหนึ่งที่อยากกระเพื่อมปีกเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ทุกแบบเพื่อให้มันเกิดเออเขาเรียกอะไรแบบ เอ่ออ่าอะไรอย่างที่มันแบบทำให้มันเกิดเกิดผลลัพธ์ขึ้นจริงนะทุกคนนะโอเคงั้นเจอกันคลิปต่อไปครับผมขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย